เราบอกแล้วว่าเรารอมาตลอดว่าให้ Infinix อ่ะมีจอ AMOLED สักที แล้วถ้ามีเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นเรื่องแน่ๆ เราพูดอย่างนั้นมาตลอด อยากได้ก็ให้มันสูงเกินไปกลายเป็นดาวดำเกินไปโอ้โห ปีนี้นี่ Infinix เนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยทำการบ้านมาโคตรดีเลย ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย Infinix เองเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายึดตลาดในออนไลน์เนี่ยได้ดีมาก แล้วก็รอบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าเรารีวิวจบปุ๊บนะ กดสั่งซื้อกันแบบไม่ทัน เดี๋ยวจะหาเวอร์บอกพี่เวอร์อีกแล้วพี่เกิดมาเพื่อเวอร์ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น เอางี้ดีกว่า เราอยากจะบอกนะว่า Infinix Note 12 เนี่ย คือทำมาแบบนี้เนี่ย เราว่าแม้แต่คนที่ขายราคาถูกๆประมาณนี้เนี่ยนะคะ ไส้แตกกันไปทั้งแผ่นดินเหมือนกัน อ่ะ ไปดูด้วยเรามาเยอะแล้ว Infinix Note 12 ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
วันนี้ใส่เสื้อ อาร์ โอ วี มารอเลยคุณผู้ชม เพราะว่าณดุจเนี่ยต้องบอกว่าเอาตรงนั้นไม่อยากคุยกับพวก Bronze Silver อะไรอย่างนี้ต้องบอกว่าอาจจะยังแบบฝีมือคนอาจจะไม่เท่ากันนะ เพราะเราเนี่ย Conqueror แล้ว <laughs> ขิงทำไม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะคะไม่ได้ชูแต่ อาร์ โอ วี นะ เพราะว่า Infinix เนี่ยเขาไปจับมือร่วมกับเกมอย่าง Free Fire อีกด้วย โอ้โห Free Fire นี่ตอนแรกเนี่ยเอาตรงนะ เราไม่ได้คิดว่าเป็นเกมที่แบบปังมากขนาดนี้ในวันแรกที่เขาออกมา ตอนนี้คือแบบโอ้โห แข่งกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นเรื่องเป็นราว Infinix ก็มีการทดสอบเรื่องพวกนี้ด้วยนะฮะกับการทดสอบเกมนะฮะหลายๆเกมเลยเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังแหละอ่ะไปดูสเปคกันดีกว่าเป็นยังไงไป สำหรับ Infinix Note สิบสอง นั้นนะคะมาพร้อมกับจุดเด่นเลยนี่คุณดูดีไซน์ก่อนบ้าบอมากข้างหลังคือโอ้โหอย่างสวยคือมือถือราคานี้สวยมากเดี๋ยวพูดสเปคจบมีราคาเลยดูดีไซน์ไปก่อนดีไซน์นี่สแดวเฮลไหมสวยมากนะคะตรงโมดูลกล้องเนี่ยทำมาใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็จริงมันไม่ใช่โมดูลกล้องจริงๆหรอกแต่ว่ามันทำออกมาเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะคะซึ่งก็ทำให้เครื่องเนี่ยดูหรูหราเกินราคาไปมากเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ทรงด้านข้างเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความคล้ายคลึงกับความเหลี่ยมของพวกมือถือบางๆอย่างเช่นพวก iPhone รุ่นสมัยก่อนที่มันบางๆแบบนี้แต่อันนี้จอเบลเลอร์เทอร์ดีไซน์แบบมาดีมากนะคะด้านล่างเนี่ยมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยให้กับเราด้วยเรียบร้อยเลยคราวนี้มาถึงตัวหน้าจอนิดนึงใหญ่โตอลังการ หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus แต่ที่พีคสุดๆนี่คือจอ AMOLED Display เอาปรบมือสิรออะไรกันอยู่โอ้โห ยเดี๋ยวว่าพูดราคาไปแล้วคุณจะหนาวสั่นไปหมด นี่คือจอ AMOLED คุณผู้ชม ราคาโอ้อยากจะพูดเหลือเกิน เราเนี่ยพูดตรงๆเลยนะ เรารอมือถือ Infinix ที่เป็นจอ AMOLED ในราคาที่แบบสมเหตุสมผลเนี่ยมันนานมากแล้ว เพราะเราบอกได้เลยว่าบางเจ้าเนี่ยอาจจะแบบทำได้ใช่ป่ะ Infinix เองเนี่ยเราพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าเขาขยับมาใส่ AMOLED เมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่อง แล้วรอบนี้นะพูดได้เลยว่าเป็นเรื่อง เพราะว่ามันคือจอ AMOLED แล้วสีดีมากแล้วทัชนี่คืออือหือ ไม่อยากจะพูด พูดแหะเลยคนเดียวด้วยแหมไปดูสเปคต่อดีกว่าสำหรับสเปคต่อมานะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยนะอย่างที่พูดไปนะคะ ใช้ MediaTek Helio จี เก้าสิบหก อันนี้จะเท่ากับตัวรุ่นก่อนหน้านี้ของเขานะก็คือสเปค ซี พี ยู เนี่ยอาจจะเหมือนเดิม แต่ว่าจอเนี่ยใช้จอแบบ AMOLED Display ที่สีสันดีจัดจ้านสะใจสู้แสงแดดได้ดีมาก มาพร้อมกับหน่วยความจำภายในใหญ่โตมโหฬารมาก สองร้อยห้าสิบหก กิกแรมแปด โอ้อยากพูดราคาแล้วว่ะอือเดี๋ยวเรารอก่อนนะอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นด้วยกัน กล้องหลังของรุ่นนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด สาม กล้องนะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักนะคะ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวของ Depth เนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้อง คิว วี จี เอ นะคะ คล้ายๆกับ เอ ไอ Camera อีกหนึ่งตัว ไม่ได้เอาไว้ถ่าย แต่เอาไว้วัดแสงนะคะ กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ แบตเตอรี่นั้นให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบจุดหก มี สาม สีให้เราเลือกกันคือสี Frost Black ที่เราเห็นกันตลอดนี้ Snowfall นะคะ แล้วก็ Sapphire Blue นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าขายการเล่นเกมเป็นหลักนะคะดังนั้นตัวนี้มีระบบระบายความร้อนแบบ สิบ Layer Graphene Cooling System มาให้กับเราด้วยนะคะ สามารถลดความร้อนได้สูงสุด หก องศา อย่าให้ต้องพูด เพราะนี่มี Linear Motor Tactile System นะคะ ระบบสั่นเพิ่มอรรถรสขณะเล่นเกม อีกต่างหาก Oh my god แล้วก็ยังใส่ลำโพงคู่นะคะ Dual Speakers นะคะ with ดี ที เอส Audio Processing มาให้กับเราอีกด้วยสำหรับราคานั้นนะคะ เปิดตัวมาเรียบร้อย รุ่น ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมาก สองร้อยห้าสิบหก กิกนะเฟ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็ถูกมาก ถ้าเป็นรุ่น จี แปดแปด คือ ซี พี ยู drop ลงนิดหนึ่ง รุ่นนั้นเนี่ยชื่อ Note สิบสอง เหมือนกัน แต่เป็น ซี พี ยู จี แปดแปด นะ มี สอง ซี พี ยู นะ ตัวนั้น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดลงไปอีก ห้าร้อย บาท เรียกได้ว่าใครมีงบต่างกันแค่ สี่ห้าร้อย คุณได้อีกรุ่นหนึ่งได้สบายๆนะคะ ก็คือซื้อแบบขยับนิดเดียว ถ้ามีเยอะกว่าขยับรุ่นได้ มีน้อยกว่าขยับลงได้ จะเริ่มวางจำหน่ายนะคะ ในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ เฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นบนร้าน Infinix Official Store นะคะ บน Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะ โดยสโลแกนของรุ่นนี้คือยืนหนึ่งทุกสนามนะ เป็นสโลแกนที่ดูน่าสนใจมากๆ โอเค ดูสเปคกันไปเรียบร้อย ตีสัก หกพันห้าร้อย แล้วกัน หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย เนี่ย คุณได้ AMOLED คุณได้ลำโพงคู่ ได้ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด เอาจริงดิ สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่า Infinix เนี่ยกำลังทำการบ้านมาได้อย่างน่าสนใจมากๆ ในหลาย ๆ ครั้งที่ Products ของ Infinix ออกมาเนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่า Impact หรือว่าและพูดไงดีเหมือนแรงกระเพื่อมมันไปอย่างเงี้ยแรงกระเพื่อมให้กับตลาด มันทำให้เรารู้ว่าเราสามารถได้มือถือคุ้มค่าได้ในราคาที่เหมาะสมจริง ๆ โอ้โหมาเป็นยังไงคุณผู้ชมเจ๋งไหมโอ้แล้วดูดีไซน์นี่ก็ดูดีมีชาติตระกูลเหลือเกิน ติดนิดเดียว ถ้าเกิดไม่ใส่จอประหยดน้ำมานะ เป็นเรื่องอีก <laughs> แต่แค่นี้ก็เยอะแล้ว พี่อย่าขอเยอะราคานี้นะหกพันห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อยเนี่ยดีมากแล้วนะคะในราคานี้อ่ะเราไปเจาะลึกทีละโซนกันดีกว่าเนาะสำหรับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเป็นเรื่องของดีไซน์นะคะที่ต้องบอกว่าบางเบามากนะคะถือจับเนี่ยได้ง่ายมากๆ แล้วก็รู้สึกเท่ไปเลยในราคานี้คือแบบบางเบาเฉียบมาก แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้ตัวของ MediaTek Helio จี เก้าสิบหก นะคะซึ่งตัวนี้เป็น Gaming Processor นะคือเป็น processor ทำมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ โดยในการเล่นเกมเนี่ยจริงๆแล้ว จี เก้าสิบหก เนี่ยอยู่ในปานกลางนะคะไม่ถึงขนาดสูงมากมายนะหรอกแต่ด้วยราคานี้พี่จะสูงแค่ไหนกัน แต่ จี เก้าสิบหก ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็น ซี พี ยู ที่แบบเล่นเกมไม่ได้ไม่ใช่เลย มันคือ ซี พี ยู ที่จริงๆแล้วถ้าเป็นตัว Dimensity ก็จะขยับเป็น ห้าจี ใช่ไหมถ้าเป็นตัวแบบตัวซีรีส์ G เนี่ย จี เก้าสิบหก ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะเราเรามองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แรงใช้ได้ในปัจจุบัน และราคานี้เนี่ยถ้าเทียบราคาปุ๊บไม่ใช่แรงใช้ได้ ถ้าเทียบราคาปุ๊บแรงเลยแหละ แต่ถ้าเทียบกับ ซี พี ยู ที่อยู่ในตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณปานกลางค่อนไปทางดีค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะคะถือว่าใช้ได้ทำโจทย์มาดี การเล่นเกมเนี่ยนะคะทางด้าน Infinix เองเนี่ยก็ดูจะจริงจังมากขึ้น มีการทำวิจัย วิจัยกับอะไร วิจัยกับ Free Fire นะคะแล้วก็อีกหลายเกมเลย ไปดูผลการวิจัยนิดนึงหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เนี่ยเขาไปจับมือร่วมกันกับเกม Free Fire นะคะเป็นกิจกรรมที่เปิดตัวนะคะคู่กับทาง Infinix Thailand นะเป็นรุ่นพิเศษเลยรุ่นนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังไปทดสอบเกมนะคะร่วมกันด้วยเพื่อให้ตัวนี้เนี่ยกลายเป็น the best budget gaming smartphone นะคะเพื่อจะให้เป็นตัวราคาที่ดีที่สุดในราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะคะโดยผลทดสอบของ Free Fire เนี่ยนะคะก็จะสามารถเล่นที่ frame rate เฉลี่ยนะคะ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ฮะบอกชั่วโมงนึงเนี่ยกินแบตไปประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าน้อยมากๆนะคะแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่สิบ องศาอีกด้วยนะคะดังนั้นการเล่นเกม Free Fire เนี่ยนะคะเป็นตัวที่ Infinix ก็ไปจับมือร่วมกันทดสอบร่วมกันนะก็คือเล่นได้ดีมากๆ จริงๆ Free Fire ก็เป็นเกมที่กินทรัพยากรระดับปานกลางนะคะก็ถือว่าทำได้ดี การเล่นเกมอื่นเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะคะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แบบไม่ใช่โปรโมท Free Fire ตัวอื่นไม่ได้นะ เล่นได้เหมือนกันนะคะ จี เก้าสิบหก เนี่ยบอกเลยว่าเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างไว้ลายอยู่เหมือนกันนะ ตัว MediaTek ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี Hyper Engine Gaming Technology ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้การเล่นเกมเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ในระหว่างที่เราเล่นเกมไปหรืออะไรไปเนี่ยควบคุมความร้อนต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีการเซตในเรื่องของ Wi-Fi ต่างๆเนี่ยเพื่อลดนะคะความหน่วงความ delay latency ต่างๆนะคะให้กับตัวการใช้ Wi-Fi ในระหว่างเล่นเกมด้วย เราว่าเขาใส่ใจในเรื่องการเล่นเกมมากๆเลยนะคะ รอบนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจมากๆ ควบคุมได้ทั้งความร้อนนะคะ frame rate แล้วก็ตัว Wi-Fi ด้วย กับราคานี้นะคือคุณอย่าไปอลังการเวอร์วังมาก ราคานี้เนี่ยเราถือว่าเขาใส่ใจในการทำค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว และเราบอกได้เลยว่าพอเราหยิบขึ้นมาปุ๊บเป็น AMOLED มันน่าใช้มาก เพราะว่า มันสวยอะคือจอมันสวยแล้วเนี่ย wallpaper มันดำๆข้างบน อันนี้ wallpaper official นะทำมาดำๆใช่ไหมอ่าเรียบร้อย เราก็มองไม่ค่อยเห็นในติ่งหยดน้ำนั่นหรอก <laughs> คือมันเอามาแบบเออมันก็อาจจะเป็นการบังๆด้วยสีนะ แต่ถามว่า เฮ้ย ความรู้สึกของเราเราชอบจริง ค่าสีมันก็ดีด้วยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะให้ขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี ทรี เนี่ยมาตรฐานโรงหนังภาพยนตร์นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคืออย่างนี้เราลองเล่นเกมดูเนี่ยเราชอบตรงนี้ว่าหนึ่งน้ำหนักมันเบาด้วยนะคะ บางเบาแล้วก็เล่นได้ในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงเนี่ยค่อนข้างดีมาก ถ้าเป็นเกมกราฟิกไม่โหดมากเนี่ยหกสิบเฟรมเนี่ยวิ่งวิ่งเลยนะถ้าเกิดว่าสูงๆหน่อยก็อาจจะ drop ลงมาบ้างนะคะตามความร้อนที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเราเล่นนานจริงๆนะแต่ว่าต้องเป็นแค่บางเกมด้วยนะคะบางเกมเท่านั้นจริงๆเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยมันไม่ได้ร้อนเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะการเล่นเกมของตัวนี้เนี่ยนะคะที่ทำออกมากับตัวนี้เนี่ยเราว่าเขาปราณีตในการทำมากมีความละเอียดตั้งใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะชอบมากเลยว่ะกล้องห้าสิบล้านนะคะพิกเซลที่อยู่ด้านหลังตัวนี้เนี่ยจะมีแต่ตัวเลขเหมือนเจ้าอื่นหรือเปล่าจริงๆแล้วหลายๆเจ้าเนี่ยพยายามทำตัวเลขห้าสิบล้านออกมามาขายกันราคาประมาณนี้มีหลายยี่ห้อเลยห้าสิบล้านพิกเซลเพ่ผมไม่ห้าสิบล้านพิกเซลเพ่แต่พอถามมาจริงๆปุ๊บเนี่ยกลับไม่ได้ดีที่เราคิดใช่ไหมคะตัวนี้ดีกว่าพวกนั้นอยู่สักสองระดับอ่าสองระดับเราชอบอยู่เหมือนกันตรงที่ว่า Infinix เองเนี่ยก็พยายามใส่ใจในเรื่องของกล้องนะคะมากขึ้นไปอีกในอีกระดับหนึ่งในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็มีโหมดกลางคืนให้บางเจ้าก็ตัดออกไม่ตัดออกทำอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าไอเนี่ยมีโหมดกลางคืนให้กับเรานะคะมีการถ่ายรูปโหมด Portrait รูปบุคคลโหมด Beauty นะคะ เอ ไอ Camera ต่างๆเนี่ยก็โอเคนะคะจริงๆตัวล่างเนี่ยมันเป็นกล้อง เอ ไอ Camera นะคือมันไม่ใช่กล้องที่ถ่ายได้จริงๆแต่มันเป็นกล้องให้ตัววัดแสงในที่แสงน้อยอะไรเงี้ยมันเป็นกล้อง เอ ไอ อ่ะเออเอาไว้วัดแสงแล้วก็ช่วยเก็บรายละเอียดเก็บ detail อะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยโปรโมทว่ามันมีแค่สองกล้องแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันคือ เอ ไอ Camera โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายดีกว่าว่ามันเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าอ่ะจากตัวอย่างภาพถ่ายนะคะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าตัวสีสันต่างๆค่อนข้างจะออกไปแนวเอาจริงๆดูแนวเกาหลีนะแนวฟุ้งๆหน่อยดู clean clean white balance แบบติดเหลืองบางๆ contrast น้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยคือดู Korea มากอะบอกเลยดู Korea จริงๆเราชอบจริงๆนะเราชอบตัวกล้องของนะดู Korea กว่าที่คิดเยอะมากเมื่อก่อนมันจะแข็งๆ contrast จะจัดเนาะอ่ะไปดูตัวอย่างกล้องหน้าต่อกล้องหน้าเนี่ยอันนี้แล้วกันใหญ่เลยดีกว่าหลายๆเจ้าที่อยู่ในตลาดแน่นอนเรากล้าท้าเลยว่ามือถือในราคานี้ทุกแบรนด์ที่วางในตลาดเนี่ยกล้องหน้าถ่ายสู้ตัวนี้แทบไม่ได้เลยนะน้อยรุ่นไม่รู้จะมีบางรุ่นสู้ได้หรือเปล่าแต่เราบอกเลยว่าตัวเนี้ยกล้องหน้าคือมาเหนือมากหลายๆเจ้าไปทุ่มกับห้าสิบล้านแล้วก็กล้องหน้าก็แบบยังไม่ค่อยดีมากนะคะไม่ใช่ทุกเจ้านะบางเจ้าหลายๆเจ้าเลยแหละไม่บางอะแต่ตัวเนี้ยกล้องหน้าดีมากเลยชอบมากเลยนะคะความคมชัดสีสันต่างๆเนี่ยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินนะคะคราวนี้งานวิดีโอเนี่ยสามารถอัดได้ในระดับ ทู เค นะคะแต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่มีตัวของกันสั่นให้กับเราดังนั้นรุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของงานวิดีโอสักเท่าไหร่เหมือนเดิมค่ะโอเคไหมอ่ะตอนนี้นะข้างหลังนะเราเปิด Free Fire ตลอดแล้วทุกคนเริ่มคึกคักอยากเล่นแล้วใช่ไหม <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเกมที่ตอนแรกเราก็คิดว่าอย่างที่บอกไม่ได้คิดว่ามันจะปังมากขนาดนี้ปรากฏว่าปังมากถามว่าทำไม skin อ่ะชุดชุดอะไรเงี้ยเติมเงินอะไรกันเข้าไปแบบเออขายดีดีคิดแล้วก็ติดอันดับเกมทำรายได้สูงสุดหลายครั้งมากใน Play Store ลองไปดูสิเกมที่ทำรายได้สูงสุดอ่ะ Free Fire ยังอยู่แรกๆเลยนะคะทำได้ดีมากเราแบบเออเหลือเชื่อมากแล้วก็พอ Infinix ไปจับมือร่วมกับเกมที่มันมีฐานคนเล่นเยอะมากและเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายปุ๊บเนี่ยเราว่ารอบนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนคือเราฟันธงเลยว่าประสบความสำเร็จแน่แต่ว่าจะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเองนะคะประสบความสำเร็จมากด้วยแต่มากที่สุดที่สุดอันเนี้ยเดี๋ยวรอดูได้เลยเราเชื่อเป็นอย่างนั้นแน่นอนต่อมาก็เป็นเรื่องของลำโพงคู่กันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยให้ลำโพงคู่มาด้วยนะเออเจ๋งไหมแม้ว่าลำโพงคู่ตัวนี้เนี่ยจะเสียงค่อนข้างดังนะคะแต่ว่าตัวเนื้อเสียงของเขาเนี่ยก็ยังคงแห้งๆหน่อยก็อาจจะไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นอะใช้คำนี้ดีกว่าถือว่าเป็นการชูได้ว่าฉันมีลำโพงคู่แต่ว่าคุณภาพก็กลางๆไม่ได้แบบโอ้ดีสุดๆไปเลยว่าอะไรเงี้ยคงพูดขนาดนั้นไม่ได้แต่ว่าเราเราว่าเจ๋งตรงที่ว่าใส่มาทุกอย่างให้คุณไม่มีคำคอรหาอะไรคือเจ๋งมากไอ้คนบอกว่าพี่กล้องมี ultra wide คุณได้จอ AMOLED นะเว้ยราคานี้คุณได้ ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกคืออลังการมากจริงๆคือปวดสมองแทนเจ้าอื่นเลยว่ะคือเอาเป็นว่าเราอวยไส้แตกมากอันนี้น่าจะสิบเต็มสิบเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าแปลกใหม่เหมือนกันในขณะที่ทุกคนพยายามอัพราคาขึ้น Infinix ก็อัพลง <laughs> ราคาลงแต่ว่าสเปคก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคือแบบเออเก่งว่ะทำทำท่าไหนแต่แต่ดีเข้าท่ามากต่อมาเป็นเรื่องของ network นะคะที่เราลองใช้งานกันดูนะคะรุ่นนี้จับ Wi-Fi ดีมากนะเออแอบจับ Wi-Fi ดีมากนะคะนดุดลองใช้จากชั้นสามแทบตลอดนะคะการดูหนังเดี๋ยวเราจะเข้าอะไรให้ดูสมมุติเราเข้าวิวนะนี่เข้าวิวใช่ไหมสมมตินะเดี๋ยวเราหนึ่งอันนี้มาแล้วนะอ่ะสมมุติเราจะเข้าไปดูเนทแทยอนใช่ไหม Queendom ใช่ไหมคะกดปุ๊บนะแป๊บเดียวนั่นเองมาละเห็นปะอ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนตอน นะคะคืออันนี้มันอาจจะช้านิดนึงเพราะติดติดโฆษณาแต่ก็มีมาเรื่อยๆเห็นไหมคะอ่ะกดปุ๊บ อ่ะอันเนี้ยถ้าเป็นวิวนะคะมันจะติดโฆษณานิดนึงมันจะช้านิดนึงสำหรับแอปพลิเคชันดูหนังอย่าง Netflix หรือว่า Netflix เนี่ยถ้าเกิดคุณไป search Play Store แล้วไม่เจอปุ๊บนะเดี๋ยวโอ้พี่ตกใจหายไปไหนเข้าไปที่ Palm Store นะฮะเป็นเอ่อเป็นตัวติดตั้งแอปพลิเคชันของทาง Infinix โดยตรงนะคะก็จะมีแอป Netflix ขึ้นมาให้นะฮะแล้วก็โหลดแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะนี่นะคะมาเรียบร้อยช่วงนี้ Stranger Things เข้าใช่ไหมครับนี่กดเลยกดให้ดูความเร็วเลยนะ เออกด play ไปลูก มาแล้วเร็วไหมเลื่อนซะหน่อย เร็วไหมอ่ะกด episode เปลี่ยนซะหน่อยเอาเอา นี่ใครดูครบแล้วเนี่ย อ๋อนี่ซีซั่นแรกซีซั่นแรก ซีซั่นใหม่มาแล้วนี่ซีซั่นที่สี่ปื๊ดเห็นไหมปื๊ดเร็วมากคือเอาเป็นว่าเป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างเร็วเพียงแต่ว่าตัว Netflix เนี่ยมันจะดูแบบ แอล วัน ไม่ได้นะจะเป็นแบบ แอล สาม นะ Disney Plus Hotstar ดูได้ปกตินะฮะแล้วก็พวกแอปทั่วๆไปใช้งานได้หมด TikTok Instagram Facebook ใช้ได้หมดนะฮะถือว่าทำได้ดีมากๆ Wi-Fi เนี่ยรองรับตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะก็คือ network ดีแหละนะดูไปนั่งดูสตรีมมิ่งข้างบนนะดูฟุตบอลดูอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันเร็วกว่าที่เราคิดมากเลยในเรื่องของการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตและการใช้งานความเสถียรอะไรเงี้ยการว่าอินเทอร์เน็ตเร็วแต่ว่าใช้งานไม่เสถียรสำหรับเรามันไม่มีประโยชน์อะไรอันนี้มันดึงเน็ตได้ค่อนข้างดีเวลาใช้งานคือแบบดีกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยนะคะ Android เนี่ยก็มาเป็นเวอร์ชันสิบสอง แล้ว อันเนี้ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าในตัวหลาย ๆ เจ้ามีบางเจ้าขายแพงกว่านี้ ยังสตาร์ทอยู่ที่ Android สิบเอ็ด ก็มีเหมือนกัน ซึ่งสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าตอนนี้มือถือมันปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว เวลามือถือมันออกมามันควรจะเป็น Android เวอร์ชันใหม่ ๆ ที่ออกมาแล้วรู้สึกว่ามันใหม่ คือสมมติว่าคุณออกมือถือมาใหม่อะแต่คุณออก Android เวอร์ชันสิบเอ็ด มาอย่างเงี้ยมันดูมันดูเก่ากว่า เออเราก็ต้องมานั่งรอว่าจะอัปเดตไหมเนี่ยพี่ชีวิตนี้จะอัปเดตหรือเปล่าอ่ะอันเนี้ยมันก็จะเป็นประเด็นอยู่ แต่อันเนี้ยมันเป็น Android สิบสอง ก็โอเคนะคะใช้ได้โอเคไหมวันนี้เรารีวิวกันไปครบแล้วนะคะ จุดพิจารณาตัวนี้ก็มีเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็น สิบ เต็ม สิบ ก็ตามนะคะแต่ว่ามีจุดนิดนึงนะคะก็คือในตัวของไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะไม่มีนะคะไม่มีให้ข้างบนนะเวลาเราคุยโทรศัพท์ถ้าเกิดว่ามีรถวิ่งผ่านแงววูว้าวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีความชงเช้งนิดนึงนะคะนิดนึงเท่านั้นเองนอกนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดูแล้วผิดเพี้ยนไปนะคะสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเขาสแกนด้านข้างกันนะสแกนตรงนี้กันนะคะถ้าจะเอาสแกนใต้จอด้วยเนี่ยมันคงจะเกินไปนิดนึงนะคะกะไม่ให้คุณเขาขายกันเลยหรือเปล่าก็ไม่ไหวนะอันนี้ก็สแกนด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยยังเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ แต่จริงเราไม่ได้มองเป็นจุดพิจารณาเลย เราแค่แจ้งให้ทราบว่ามันประมาณนี้เนาะ เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยก็คงต้องให้ สิบ เต็ม สิบ กับ Infinix Note สิบสอง ไป น่าจะเป็นตัวแรกของ Infinix เลยหรือเปล่าให้ได้ สิบ เต็ม สิบ จากเราไป เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเรารอมาตลอดว่าให้ Infinix อ่ะมีจอ AMOLED สักที แล้วถ้ามีเมื่อไหร่เราบอกว่าเป็นเรื่องแน่ๆ เราพูดอย่างนั้นมาตลอด แล้วในที่สุดมันก็มา มันมาจนได้ แล้วมันก็ทำให้ตลาดต้องตื่นตัวขึ้นอีกเยอะมากๆนะคะ ในแง่ของการขายออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตลาดใหญ่ เพราะมือถือบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วยังขายหน้าร้านได้ดีกว่าออนไลน์นะคะ แต่เราคิดว่าการเปิดตัวแบบนี้เนี่ยและคนจะได้รู้จัก Infinix เยอะขึ้นมหาศาลอย่างแน่นอนค่ะ นี่คือ Infinix Note สิบสอง ค่ะ รับไปเลย สิบเต็มสิบ และฉันจะให้ ฉันจะให้เพราะว่าเราว่าเรารอมานานสิ่งนี้ละเราว่าคุณได้ละคุณได้สิ่งนี้เข้ามาเรียบร้อยนะคะ โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ Infinix Note สิบสอง นะคะ Arena Master นั่นเองนะคะ ยืนหนึ่งทุกสนามนะคะ อาร์ วี พับ จี Free Fire อะไรเล่นกันไปแบบเออราคานี้รับรองคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย